น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกครา เพราะต้องพบกับคราบน้ำตา น้ำป่าไหลท่วมอีกแล้วพี่น้องสวัสดีครับผมกับกระผมคุณอิน Channel and Farm หรือคุณอิน <coughs> ฟาร์มนะครับกับอิสระเป็นรงใน Facebook นะครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาพบมาชมกับผม พุทราจมน้ำแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะทำอย่างไรในเมื่อธรรมชาติมันลงโทษธรรมชาติมันให้มากเกินไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องมันไม่มีอะไร เราได้แต่มองตาปริบๆตามมันนะครับวันนี้ก็ เข้าออกเข้าออกนา 2-3 รอบนะครับเพื่อจะมาดู ว่าจะเป็นอย่างไรหนอจะท่วมมากไหมหนออย่างที่ภาพที่เห็นนะพี่น้องเอ้ย เศษขยะต่างๆก็ไหลบ่าเข้ามาในสวนในนานะครับ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกระท่อมก็ท่วม ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ได้แต่มองตาปริบๆดูว่าโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้หนอ กลับมาบ้านทั้งที ปัญหาก็มารุมเร้าเสียเหลือเกิน กลางมุงยังไม่ได้กลาง ดันมาน้ำท่วมอีกโอ้ยพุทราก็ยังไม่ได้เก็บสักเม็ด ลงทุนไปเป็นแสน แต่ยังไม่ได้สักบาท โอ้ปวดหัวพี่น้อง จักสิเฮ็ดจังใด เบิ่งเอา มองนี่ก็น้ำมองนั่นก็น้ำ ดูไปดูมาก็มันก็เห็นข้าวที่ได้น้ำก็ มันก็ดีใจกับข้าวนะครับแต่ เห็นพุทราก็จะต้องตรอมใจ <laughs> อะนะครับ มันเป็นเรื่องที่ เราฝืนธรรมชาติไม่ได้นะครับในเมื่อ ฝนพายุมันตกมาหลายๆวันมันก็ทำให้เกิดน้ำท่วม มากมายอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้แต่มองตาปริบๆดูเอ๊ะจะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรหนอเมื่อ3 ปีที่แล้วก็ท่วม มาปีนี้ก็ท่วมตั้งใจจะมาทำให้มันดีแต่ดันมาท่วมนะครับ นี่แหละเนาะเขาเรียกว่ามารมาผจญจริงๆพี่น้องเอ้ย อย่างไรแล้วครับในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปนะครับถ้าพุทรารอด ก็แสดงว่ารอดถ้าไม่รอดมันก็ตาย ตัดเอาไปทำฟืนแค่นั้นแหละพี่น้องเหล็กแป๊บก็คงจะรื้อขายเป็นเหล็กมือสองนะครับ ทำยังไงได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับเราทำอย่างสุดฝีมือแล้วถ้ามันเป็นไปอีกก็ ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็ดูถ้าพุทราหลังจากน้ำ แห้งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะรอดหรือเปล่าหรือเป็นอย่างไรนะครับถ้า ผมคิดว่าคงจะรอดนะแต่ว่าดอกและ ผลที่อยู่คงจะร่วงนะครับหลังจากนั้นก็ต้องมาฟื้นฟูเขานะครับ โดยการใส่ปุ๋ย นะครับดูแลต้นเขาอาจจะทำให้เป็นพุทรา หน้าแล้งนะครับนอกฤดูนะครับไม่แน่นะครับหลังจากกางมุ้งเสร็จ ผมอาจจะทำนอกฤดูกาล ให้เขาออกช่วง เมษาพฤษภานะครับ เพื่อช่วงนั้นก็น่าจะดีนะครับถ้าหน้านี้ เราตั้งใจทำแล้วมันไม่ได้ก็คงจะต้องยอมรับสภาพนะครับเพราะเรามาปลูกที่ลุ่มที่นา เนื่องจากผมไม่มีสวนนะครับผมก็ต้องมาขุดนาทำ นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากเป็นกำลังใจพี่น้องชาวสวนพุทราสู้ๆนะครับ สวัสดีครับผม